สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายดอกกุหลาบแบบง่ายๆกันนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายประหยัดริบบิ้นนะคะ ลายนี้ แล้วเพื่อนๆก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมานะคะ10เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1นะคะ แบบนี้ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ดึงออกมากว้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐาน4ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ และให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ แบบนี้ พับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านบนตรงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับนะคะ แล้วให้เพื่อนๆรีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็ สอดนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ สอดนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมดอกกันนะคะ ตรงนี้ มุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำเส้นด้านบนค่ะ จับลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้เลย ให้ได้แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่2นะคะ เส้นนี้ แล้วก็ โค้งริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดึงให้ได้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ไล่ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เพื่อนๆก็จัดมุมเขานะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ด้านบนลักษณะนี้นะคะ ด้านล่างเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำตัวกลีบดอกกันเลยนะคะ ทำกลีบดอกด้านในตรงนี้เลย แล้วก็จะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับ เส้นที่3นะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ พับลงมามือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ดึงมุมตรงนี้นะคะ ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ มือซ้ายก็ช่วยหมุนนะคะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ กดตรงกลางเบาๆ แล้วก็หมุนค่ะ ดึงเกสรให้แน่นนะคะ เราจะหมุนประมาณ1รอบครึ่งถึง2รอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เหลือริบบิ้นไว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนออกมา ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ แบบนี้ริบบิ้น มาทางขวามือตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ แล้วสอดตรงมุมนี้เลย มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้ สอดไปช่องนี้เลย ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เส้นที่2เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ ก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่1เลย มุมนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ ก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมา ทำเส้นนี้ก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เส้นที่4นะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมา พับนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงกลีบจัดกลีบนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาว4เส้นนี้นะคะ เส้นยาวทั้ง4เส้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดทั้ง4เส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้แล้วเพื่อนๆก็ตัดริบบิ้นนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ ตัดออกทั้ง4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ วางแล้วก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็ดึงนะคะให้กระชับนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับแบบนี้ แล้วใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ใช้เทปใสติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เพื่อนๆก็ ติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ออกนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกกุหลาบแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ